ไวรัสโคโรนาทำให้คนตกงานมากกว่า30ล้านคนประเมินค่าเศรษฐกิจสหรัฐลดลงไป4.8ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนภาวะถดถอยปลดพนักงานเนื่องจากไวรัสโคโรนาเป็นครั้งที่2เหลือเพียงไม่กี่คนที่ยังมีงานทำชาวอเมริกนันมากกว่า4.4ล้านคนยื่นเอกสารขอชดเชยในฐานะคนตกงานธรุรกิจ Direct Sales เป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ ทำงานที่บ้านเป็นสิ่งใหม่ที่กลายเป็นเรื่องปกตินี่คือช่วงเวลาพิสูจน์คนที่รอดคือคนที่ยอมปรับตัวสร้างอนาคตด้วยการทำทันทีรางวัลทางการเงินคุณเป็นคนเลือกทิศทางและตารางชีวิตของคนเองเพื่อให้ถึงเป้าหมายแชร์ Share สิ่งที่คุณรักเพื่อสิทธิพิเศษอีกมากมาย บริษัทผลประกอบการพันล้านมีมากกว่า145ประเทศทั่วโลกเป็นธุรกิจครอบครัวคุณพร้อมไหมรายได้6ช่องทาง สร้างอนาคตด้วยการทําทันทีเจนเนสได้รับบทให้เป็นบริษัทที่น่าทำงานด้วยที่สุดเป็นครั้งที่4มาร่วมธุรกิจกับพวกเรา